เราเกือบลืมไป
ลืมเลยนะ
ลืมไปคนนี้ได้ยังไง <laughs> ปิเอโรอินกาปีเย่อ่าอินกาปีเย่แนวรับชาวเอกวาดอร์ถามทั้งสองคนหน่อย
เออ เออ
จริงๆ ราคาให้ถูกตั้งไว้ไม่ถูกเลยนะครับ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์
อืม
ระดับ ห้าสิบ ล้านปอนด์แนวรับก็เบนไว้ที่ผมนึกออกที่จ่ายราคานี้
อืม
แล้วพูดตรงๆสถานะเขาเข้ามายังไม่ใช่ตัวจริงด้วย
อืม
เออพี่ม่อนมองการมาอินกาปีเย่ว่าอาร์เซน่อลคิดอะไรถึงมองดีลนี้ แล้วก็น่าจะเติมเต็มตรงไหน
ค่าตัวมองคล้ายกัน ค่อนข้างจะแรงนิดนึง ค่อนข้างจะแรงนิดนึง
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ถูกกำหนด
อืม
ไม่ได้ถูกดึงมา และเป็นตัวจริงทันทีนะครับ แต่ เรารวย หลักๆเรารวย <laughs> ถ้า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 สโมสร
เออ
เห็นว่าโอเคจ่ายได้เหมาะสมที่จะดึงมาก็เต็มที่เลย
โอเค
นะครับ ทุกดีลผมผมสนับสนุนแม้ว่าจะมีคาใจเล็กๆเหมือนกับคาใจมาโดเอเก้
ใช่
อืม
แต่ถ้า Arteta แบต้าอะไรก็ทุกคนของสโมสรนะเห็นว่าควรจะต้องเสริมก็ก็จัดมาเลย
อ่ะจัดมาเลย
ครับ
ดึงมา
อ่า
จะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนผมมองว่าผมค่อนข้างชอบนะผมชอบในความดุดันความหนักแน่นในการเล่นเกมรับของของอินกาปีเอนะครับ บทบาทเนี่ยมันจะคล้ายๆคาราฟิออรี่คือเล่นเซนเตอร์ได้
อืม
แบ็กซ้ายได้และเป็นแบ็กที่แบบ เติมมีมีแรงมีพลังในการเติมแบบตลอด เก้าสิบ นาที
ครับ
แล้วมันมีลูกหนักลูกแข็งแรง
ใช่
คาราฟิออรี่เนี่ยบางจังหวะดูแบบ กลัวเจ็บนิดนึงไม่กล้าสไลด์ไม่กล้า
อืม
tackle หนักๆ
อืมอืม
แต่อินกาปีเอเนี่ยอาจจัดเลยมาแบบสไลด์เคลียร์ขาดแน่นๆตรงเนี้ยปึกปักปึกปักตรงเนี้ย
อืม แน่นๆอืม
มันจะเสิร์ฟตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ มันมีคน กูรูวิเคราะห์ว่าถ้าอินกาปีเอมาเนี่ย ไมลิสเคลลี่อาจจะต้องขยับไปเป็น
กองกลาง
กองกลางจากที่เคยแจ้งเกิดตอนแรกในชุดเยาวชน
โอเค อ่า
ครับ
เขาทะลุขึ้นมาในทีมอาร์เซนอลเพราะว่าตอน ช่วงนั้นอ่ะแบ็กซ้ายขาดพอ
อืม
อืม
ดีแล้วก็เล่นดีก้าวไปติดทีมชาติอังกฤษนะครับถ้าอินกาปีเอมาประจำมันก็โอเคละแบ็กซ้ายมันลงตัวใช้คาราเฟลี่ก็ได้ใช้อินกาปีเอก็ได้
อืม
เจ้าหนูไมอาจจะต้องขยับเข้าไปตรงกลางไปเป็น
โอเค โอ้
ตัวเลือกเพราะว่า จากที่เห็นในสองเกมแรกถ้าเราใช้เดแคนไลท์คู่กับซูเบมิดี้ไปเรื่อยๆเนี่ย เวลาในการลงเล่นมันจะค่อนข้างโหลดทั้งคู่
ใช่ครับ
คริสเตียนนอร์การ์ดคนเดียวอาจจะไม่พอ
ถูกต้อง อืม
นะครับ เจ้าหนูมาอาจจะต้องไปเป็นอะไร
หมุนไปได้โอ้
อะไรอีกคนหนึ่ง
โอ้ถูกต้องเลยนะครับ อันนี้ที่ขึ้นมาก็คือข่าวจากเดวิดออนสตีนนะครับก็คือเอาง่ายๆเดินดีลนี้ละ แล้วก็เดี๋ยวรอปล่อยออก ซึ่งก็ชัดเจนอย่างที่มอนบอกก็คือยากุบคิวอเขาอยากย้ายนะ คือบางแหล่งบอกว่าตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับปอโต้เรียบร้อย
ครับ
อยากเป็นตัวหลักตัวจริงก่อนปีบอลโลก เพราะฉะนั้นตรงนั้นมันมีพื้นที่พอดี เซนเตอร์แบ็กซ้ายได้สองอย่าง แล้วก็เอ้ยไมล์จะไปเล่นตรงกลางได้ด้วยเนี่ยหมุนกันได้นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมทีมเราชอบพวกเล่นได้สองตำแหน่งเหลือเกิน
อืม ครับ